นะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเรา ท่านต้องรู้เรื่องนี้ก่อนครับ นี่คือแนวทางการจัดตั้งส่วนราชการครับ แต่ผมบอกรอบนี้มันไม่ได้คุยหรอกรายละเอียดเรื่องเหล่านี้ นะครับ เพราะไอ้เรื่องนี้เรื่องแผนเนี่ยโดยหลักมันต้องสองวันโน่นมันถึงจะรู้ทุกเรื่อง นะครับไอ้นี่มันวันเดียวเอาแค่นี้แหละพอครับ ให้ท่านรู้ในเรื่องของการคิดภาระค่าใช้จ่ายอย่างเดียวพอ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าท่านจะกำหนดส่วนราชการ หรือจะกำหนดตำแหน่งขึ้นมาสักตำแหน่งหนึ่ง ท่านต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ไอ้นี่คือตุ๊กตาให้ท่านในการทำงานนะครับ เนี่ยครับ ผมถือว่าเป็นตุ๊กตาให้ท่านครับ ในการทำงาน เนี่ยครับไอ้ตรงนี้คือตุ๊กตาให้ท่านครับ คือท่านจะกำหนดตำแหน่งหรือกำหนดส่วนราชการในอนาคต ท่านต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ครับ ถ้าท่านได้ สบายมากครับ เดินไปหาใครก็คุยกับคนนั้นได้ครับ ไม่ต้องไปกลัว คุยกับกรจังหวัดก็คุยได้แบบสบาย ในอนาคตไปขอกำหนดสำนักเก้าที่กกลาง ท่านก็คุยได้สบาย เขาถามท่านเป็นงานที่จำเป็นต้องปฏิบัติอยู่หรือไม่ ท่านตอบตรงนี้ให้ได้ครับ จำเป็นไหมที่ท่านกำหนดตำแหน่งนี้ส่วนราชการนี้เข้ามา ตอบไม่ได้ครับ ต้องบอกจำเป็นจำเป็นเพราะอะไรคุณก็ว่าไป เป็นงานที่มีการปฏิบัติซ้ำซ้อนอยู่ที่ใดหรือไม่ นี่ไงครับ สิ่งที่เขาจะถามกกลางเนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาจะถามในลักษณะอย่างนี้แหละ และไอ้ตรงนี้ท่านจะต้องตอบให้ได้ด้วย นะครับ เพราะอะไรล่ะ ถ้ากจังหวัดให้ท่านไปนำเสนอ ท่านต้องตอบชี้แจงเหล่านี้แหละให้ได้ มันจะเป็นการนำทาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไงครับ แต่ถ้าเขาถามแล้ว เราไม่ได้ทำการบ้านมาเลย อืม กะว่าตัวเองเก่งจะไปศรีดอนชัยในห้องมันไม่ได้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องทำการบ้านเหล่านี้ให้ได้ก่อน เป็นงานที่ถือเป็นหน้าที่หลักใช่หรือไม่ ไม่หลักก็ไม่รู้แหละ แต่เขียนไว้มันต้องเป็นหลัก ใช่ไหมครับ เป็นงานที่มอบกระจายไปให้ส่วนราชการอื่นได้หรือไม่ เนี่ย ไอกองการเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่แยกออกมา กว่าจะได้มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับ อบจ.ขอนแก่นที่แรกเนี่ย ในประเทศไทยนะ อบจ.ขอนแก่นเนี่ยนะครับ กว่าจะได้มาไม่ใช่เดือนสองเดือนนะครับ เออ จนเหนื่อยแล้วเหนื่อยเล่าเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกนะครับ เข้าแล้วเข้าอีก เขามาตรวจแล้วตรวจเล่าอีกใช่ไหมครับ นะ นะ ตรงนั้นนะครับ นะ กระจายอำนาจส่วนราชการอื่นได้ไหม เพราะอะไรล่ะ เพราะกองการเจ้าหน้าที่มันแยกมาจากสำนักปลัดไง นะครับ โอ้ย สำนักปลัดมันทำดูทุกเรื่อง ถ้าถามว่าจริงๆมันจำเป็นขนาดนั้นไหม ถ้าเราดูในเรื่องของเนื้องานจริงๆมันอาจจะไม่จำเป็น แต่เว้นมันมีปริมาณงานค่างานมันแยกขึ้นมาจริงๆอ่ะมันจำเป็นแล้วอ่ะมันมีข้าราชการมีลูกจ้างมีพนักงานจ้างเยอะ มันก็เลยอาจจะต้องมีความจำเป็นของมันไปนะครับ เป็นงานที่ดำเนินการโดยจะตั้งเป็นองค์กรของรัฐนะครับ ในรูปแบบอื่นได้ไหม นะครับเป็นงานที่จำเป็นต้องมีการดำเนินการโดยรัฐทั้งหมดหรือไม่เหล่านี้แหละที่ท่านจะต้องทำให้ได้ ถ้าท่านตอบคำถามเหล่านี้ได้คงภารกิจของส่วนราชการนี้ไว้ครับหรือกำหนดส่วนราชการนี้ได้ครับ ถ้าท่านตอบตรงนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ภารกิจของหน่วยงานและนี่คือสิ่งที่กรรมการจะต้องวิเคราะห์ด้วยในการกำหนดตำแหน่งในการกำหนดโครงสร้างส่วนราชการเบื้องต้น กรรมการพวกท่านที่ตั้งมาที่นายกเป็นประธานนะการจะทำแผนนะ นะครับเหตุผลความจำเป็นในการขอจัดตั้ง นะครับก็จะต้องมีแต่อย่างที่ผมบอกผมไม่ได้มีเวลาอธิบายหรอกไอ้ตัวเนี้ยนะครับเหตุผลความจำเป็นในการขอจัดตั้งขอบเขตอำนาจหน้าที่ของส่วนราชการอะไรต่างๆเนี่ยนโยบายผลงานสำคัญปริมาณงานค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆตัวนี้ อัตรากำลังเจ้าหน้าที่นี่คือรูปแบบนะครับนี่คือร่าง นะครับนี่คือร่างนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะคุยกับเราเรื่องที่สองในช่วงของภาคบ่ายเรื่องแรกผมคุยเรื่องของการปรับปรุงตำแหน่ง เรื่องที่สองโครงสร้าง ผมเริ่มที่ น้องเล็ก น้องเล็ก มีพี่น้องอยู่สามคนใช่ไหมครับอบจเทศบาลอบต อบจพี่ใหญ่ผมถือให้เป็นพี่ใหญ่นะ พี่ใหญ่นะครับอบจ อบจกำหนดกองเจ็ดได้ไหม ขอนแก่นอบจกำหนดกองเจ็ดได้ไหมครับ
ถ้าถ้าเป็นกองขนาดเล็กนะยังได้
อ่ายังได้นะครับแต่ในทางในอนาคต จะไม่มีนะครับ กองเจ็ดเนี่ยเพราะอะไรปลัดสี่เก้าแล้ว รองปลัดเจ็ดมันก็แทบไม่มีแล้วปัจจุบันเนี้ย รองแปดนะ แต่ที่ผมพูดยังไงทำไมทำไมให้ท่านคิดตรงนี้ก่อนผมจะให้ท่านเกิดการเทียบเคียงเรื่องของโครงสร้างส่วนราชการ ถามว่าคนอบจจะอยู่อบจจนเกษียณไหมผมไม่เชื่อหรอก นะครับคนอบจอาจจะไปอยู่เทศบาลก็ได้ในอนาคตเมื่ออะไรครับเมื่อเรารวมกันเป็นกอเดียวมันโยกย้ายกันถ่ายเทกันได้ด้วยไงครับ คนเทศบาลก็อยู่เทศบาลตลอดไหมไม่ใช่หรอกครับวันอาจวันดีคืนดีคุณอาจจะเป็นบุคลากรที่เทศบาลวันดีคืนดีคุณอาจจะไปเป็นปลัดที่อบตก็ได้แล้วใครจะไปรู้ นะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างมันจะต้องเกิดการเทียบเคียงให้ดู เริ่มที่น้องเล็กครับอบต นี่คือของอบจเขานะนะครับแต่เราเริ่มที่น้องเล็กนี่ครับ นะน้องเล็กนี่ครับน้องเล็ก นะนี่คือน้องเล็กดูตรงนี้เลยก็ได้ครับน้องเล็ก นะครับ นะตรงไหนจะชัดกว่า นะครับใหญ่กลางเอาตรงนี้ดีกว่าครับชัดกว่านะนี่ครับ อบต อบตเล็ก ไม่ต้องคิดมากครับ ทุกคนคือ สี่หก หัวหน้าส่วนราชการ ปลัดเจ็ดได้ไหมอบตขนาดเล็ก ได้ไหมครับ อย่าให้ไอ้ปิยะมันหลอกครับ อย่าให้ไอ้ปิยะมันหลอก เห็นไหมเพราะไอ้ปิยะมันเขียนไว้หกมันมีเจ็ดพิเศษไงครับ แต่พวกเราเพลิดเพลินกับอบตขนาดกลางไงครับ เพราะว่าขนาดเล็กเราไม่ค่อยมีแล้ว เราเลยไปเพลินอยู่กับตรงนี้ครับ ใช่ไหมครับ เพลินอยู่กับอบตขนาดกลาง ปลัดแปดพิเศษ เราลืมดูปลัดเจ็ดก็มีนะ ในอบตขนาดเล็ก พิเศษเหมือนกัน เขาทำให้สองคนนะครับ ทำให้อบตสองขนาด หัวหน้าส่วนราชการแน่นอนคือระดับหก คือระดับหก ในอบตขนาดเล็ก กำหนดฝ่ายหกได้ไหมในส่วนหก ในอบตขนาดเล็กเรากำหนดฝ่ายหกได้ไหมครับ เพราะมันเป็นประเด็นคำถามและปัจจุบันเนี้ย ในอบตขนาดเล็กได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม ได้ไหม เออ ได้ซะที่ไหนล่ะครับ ไม่ได้นะครับ ในอบตขนาดเล็กคุณกำหนดส่วนหกและกำหนดฝ่ายหกไม่ได้อีกครับ มีคนเดียว รองปลัดกำหนดได้ไหม
ไม่ได้
อ่า ไม่ได้โดยเด็ดขาดเลยนะครับ โดยเด็ดขาดเลยครับ นี่คือไซส์ของอบตขนาดเล็กโครงสร้างที่ท่านจะต้องทำให้ถูก และมันเริ่มเป็นประเด็นคำถาม เดี๋ยวเราค่อยว่ากันไอ้ระดับกลางเลยแล้วกันคราวนี้ อบตขนาดกลาง อบตขนาดเล็กไม่ค่อยมีปัญหาเลยในห้องนี้ไม่มีด้วยวันนี้ใช่ไหมครับ มีไหม ไม่มี มีไหมที่เป็นอบตขนาดเล็กเราแล้วยังมีตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานการเงินและบัญชีกับเจ้าหน้าที่บริหารงานช่างครับ มีไหม ไม่มีนะ โอเค ไม่มีก็ไม่กังวลแล้ว แต่ถ้ามีนะ ถ้าสมมติมีนะครับ ตามโครงสร้างของท่าน เอาตามโครงสร้างก่อนครับ ท่านจะต้องกำหนดเป็นนักบริหารงานการคลังหก นักบริหารงานช่างหกนะครับ อย่าไปกำหนดเจ้าหน้าที่บริหารงานการเงินและบัญชีหก เจ้าหน้าที่บริหารงานช่างหกโดยเด็ดขาดนะครับ ต้องประกาศตามโครงสร้างตามวหนึ่งห้าสี่ นักบริหารงานช่าง นักบริหารงานการคลังหกก็ว่าไปครับ แต่เมื่อท่านกำหนดโครงสร้างอย่างนี้แล้ว ส่วนตำแหน่งท่านให้เขียนตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานการเงินและบัญชีหมายเหตุครับ ได้รับการคุ้มครองอยู่คนนี้ แต่อบตขนาดเล็ก นะครับ ต้องทำอย่างนี้ครับ ให้คนนี้รักษาการเนี่ยแหละให้คนนี้ไม่ใช่รักษาการนะคือตำแหน่งของเขา นะครับ ตรงนี้นี่คือในไซส์ของอบตขนาดเล็ก ส่วนอบตขนาดกลางคราวนี้ อบตขนาดกลางคือพวกเราโดยส่วนใหญ่ในห้องนี้ พวกเราโดยส่วนใหญ่ในห้องนี้ มีใครยกฐานะจากอบตเป็นเทศบาลบ้างห้องนี้มีไหมครับ อ่างงอีกแน่คนกลุ่มนี้ ตอน